สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้ เค เค พาเพื่อนๆนะคะมารับชมนะคะ หาดนะคะในหานแต่ว่าส่วนที่อยู่ตรงหน้าของ เค เค ก็คือนะคะ ส่วนที่อยู่ตรงหน้าของเพื่อนๆนะคะก็คือแหลมกระทิงนะคะตอนนี้ เค เค นะคะเดินทางมาถึงนะคะแหลมกระทิงนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆส่วนที่นะคะยื่นลงไปในทะเลเราเรียกว่านะคะแหลมมีชื่อว่าแหลมกระทิงนะคะสวยงามมากมายเลยนะคะเพื่อนๆนี่เป็นเขาเรียก Virgin นะคะ Virgin Island นะคะสถานที่แห่งนี้นะคะก็จะนะคะเป็นเขา เป็นเขาซึ่งนะคะ อยู่แถว หาดในหานนะคะหาดราไวย์ติดกับเขาหน้าเกิดนะคะเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็ นะคะเคเคได้เดินทางมา แล้วก็พาเพื่อนๆนะคะมารับชมนะคะบรรยากาศนะคะวิวทิวทัศน์ก่อนที่เราจะเดินทางลงไปยังด้านล่างนะคะเคเคก็นะมาหยุดนะคะ ถ่ายนะคะภาพวิวนะคะ ที่นะคะด้านบนนะคะ จะนะคะสวยงามมากเลยนะคะแหลมกระทิงนะคะเป็นแหลมน้องๆนะคะที่สวยนะคะรองๆมาจากนะคะแหลมพรหมเทพนะคะ แหลมกระทิงนะคะจะอยู่นะคะแถวๆบริเวณนะคะเขาหน้าเกิดนะคะเพื่อนๆอยู่ติดกับนะคะหมู่สิบหมู่สิบเอ็ดนะคะซอยยอดเสน่ห์นะคะ อยู่นะคะประมาณนะคะหาดราไวย์นะคะหาดราไวย์หาดในหานนะคะอยู่ใกล้ๆนะคะบริเวณนะคะ เอ่อ อยู่ใกล้ๆนะคะกับหาดกะตะการอนด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าหาดกะตะนะคะจะมีเขานะคะซึ่งอยู่สูงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆก็อยู่ติดกับนะคะหมู่สิบนะคะตำบลฉลองแล้วก็ ซอยยอดเสน่ห์นะคะบ้านนาใหญ่นะคะ กะตะการอนนะคะจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะเพื่อนๆแต่ว่าแหลมกระทิงนี้นะคะจะอยู่นะคะค่อนข้างไปนะติดไปทางนะคะแหลมพรหมเทพนะคะติดหาดละไวนะคะปลายเกาะแล้วนะคะอยู่ทางทิศใต้นะคะเพื่อนๆนะคะนอกจากจะนะคะบริเวณทะเลนะเพื่อนๆก็ยังสามารถเห็นภูเขานะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะเป็นแหลมก็จริงนะคะเพื่อนๆแต่ว่าสูงมากเลยนะคะ ขึ้นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าจะเป็น เกาะหินนะคะจะเป็นหินนะคะ แหลมนี่นะคะจะเป็นหินนะคะประกอบไปด้วยหินจะไม่มีนะคะสิ่งมีชีวิตนะคะอาศัยอยู่ด้านบนนะคะเพื่อนๆก็จะมีนะคะเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะแล้วก็โรงแรมรีสอร์ทนะคะหรูหราซึ่งเขานะคะมาซื้อไว้นะคะเพื่อน นะคะก็ก็จะมีหนทางนะคะเพื่อนๆก็จะมีทางนะคะเคเคก็นะคะขับรถมอเตอร์ไซค์มาเพื่อนแล้วก็มีไก่ย่าง ก็จะมีนะคะหนทางนะคะถนนนะคะ ลงมานะคะ เออเขาทำถนนใหม่นะคะก็ไม่อันตรายเพื่อนๆแต่ว่าเราต้องขับรถนะคะด้วยความระมัดระวังนะคะเพื่อนๆนะคะแถวนี้ก็นะคะจะเป็นป่านะคะแต่กลางวันนะคะก็ไม่น่ากลัวเพราะว่ามีคนเข้าออกเยอะนะคะแต่ว่ากลางคืนก็ไม่นะคะแนะนำนะคะให้มานะคะเพื่อนๆนะคะแต่ว่าเขาก็มีโรงแรมห้าดาวนะคะเยอะแยะมากมาย นะคะก็มาพักได้นะคะเพื่อนๆมาพักได้ แต่ โรงแรมห้าดาวหรือว่ารีสอร์ทนะคะที่หรูหราอลังการเขาก็จะมี security นะคะยามเฝ้านะคะก็จะมีตำรวจท่องเที่ยวนะคะมา ตรวจนะคะตรวจตราแล้วก็ให้ความปลอดภัยนะคะ แก่นักท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆแหลมกระทิงนี้นะคะเป็นแหลมที่ไม่ค่อยยาวมากนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับแหลมพรหมเทพนะคะแหลมพรหมเทพก็จะเป็นแหลมที่ยาวแล้วก็ ใหญ่นะคะแล้วก็ยื่นลงไปในทะเลนะคะจะเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจะยาวมากเลยนะคะแล้วก็แหลมพรหมเทพสามารถเดินลงไปยังด้านล่างได้แต่ว่าเคเคไม่อยากเดินลงไปนะคะอันตรายเพราะเราก็อายุมากแล้วนะคะเราก็ทำในสิ่งที่นะคะ ดูแลความปลอดภัยให้กับตัวเองนะคะไม่ไม่ให้นะคะเป็นที่เดือดร้อนนะคะแก่คนอื่นๆนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆสวยไหมสวยไหมนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่กำลังนะคะนั่งรับชมนะคะ แหลมกระทิงนะคะกับ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะคะตอนนี้ก็ กำลังนะคะรับชมอยู่นะคะเพื่อนๆกำลังฟังนะคะการพากย์ของนะคะเจ้าของช่องนะคะ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะครับ เดี๋ยว เค เค นะคะก็จะถ่ายนะคะยืนถ่ายคลิปนะคะด้านบนนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยไปไลฟ์สดอยู่นะคะด้านล่าง จากนี้ไม่นานเดี๋ยวก็จะไปทำการไลฟ์สดนะคะ เวลาณขณะนี้ก็ประมาณนะคะบ่ายสองโมงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะขอนะคะบันทึกภาพนะคะตรงนี้ประมาณ แปดนาทีนะคะเพื่อนๆนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นประจำนะคะเป็นกิจวัตรประจำวันของ เค เค เวลา เค เค หยุดนะคะหยุด วันหยุดนะคะเวลา เค เค ทำงานประจำนะคะก็ในวันหยุดนะคะในช่วงวันหยุดก็ตรงกับวันอังคาร เค เค ก็จะออกมานะคะ บันทึกภาพนะคะวิดีโอนะคะไปฝากเพื่อนๆนะคะแล้วก็มีชาวฝรั่งนะคะ มาเดินทางท่องเที่ยวนะคะที่นี่เขาก็จะนะคะขับรถมอเตอร์ไซค์กันมานะคะขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็อาจจะนะคะเพราะว่าเพื่อนๆทำไมถึงต้องขับมอเตอร์ไซค์มานะคะเพราะว่าจะสะดวกหนทางมันก็เล็กนะคะเพื่อนๆเราก็นะคะต้องเป็นห่วงความปลอดภัยของเพื่อนๆนะคะซึ่งอยู่ รอบตัวเราด้วยนะคะเพราะว่าเราเกรงว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ได้รับความสะดวกถ้าเรานำรถใหญ่ๆมานะเราก็ต้องนำรถเล็กๆมานะคะมอเตอร์ไซค์ก็สามารถนะคะขึ้นลงได้ นะคะก็มี มีแพนด้าแพนด้าเขาสั่งแพนด้า มีแพนด้าเพื่อนๆแพนด้าแพนด้าเขาเรียกว่า Delivery นู่นไงนะครับไปทางโน้นแล้วนะคะมีแพนด้ามาส่งด้วยอาหาร แพนด้ามาส่งถึงในหาดเลยนะที่แหลมแหลมกระทิงนะคะเพื่อนๆเป็นครั้งแรกที่เคเคนะคะมาเที่ยวแหลมกระทิงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะปรับนะคะเพื่อนๆได้เห็นช็อตใกล้ๆนะคะ สวยงามมากมายเลยนะคะ นี่นะเราก็สามสามารถนะคะ ปรับภาพนะคะให้ไกลออกไปอีก เราสามารถนะคะปรับภาพได้สามระดับนะคะเพื่อนๆนะโดยผ่านทางกล้องนี้นะคะเดี๋ยว นี่เราจะปรับใกล้เข้ามานะคะ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์คูณหนึ่งจุดศูนย์นะคะ นี่ใกล้เข้ามานะคะใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามากลัวว่าภาพมันจะแตกนะคะเพื่อนๆเราจะปรับ ถอยออกไปนะคะเพื่อนๆสวยไหมนี่ใกล้สุดนะคะเราจะปรับออกไปไกลสุด นะแต่กล้องปกติก็จะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆประมาณนี้ นะคะสวยๆนะสวยงามมากมายเลยนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็เดินทางมาที่นะคะหกนาทีสามสิบเก้าวินาที เคเคก็นะคะร้อนจัดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆไม่อยากยืนตรงนี้นานๆนะคะแต่ว่า เป็นคนที่มีความอดทนสูงเนื่องจากว่าเรายูทูบเบอร์ เราจะมาถ่ายภาพนะคะบันทึกภาพนะคะไปฝากเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราต้องมีความอดทนนะคะเพื่อนๆนะคะเคเคก็ ตอนนี้นะคะบันทึกภาพก็เจ็ดนาทีเข้าไปแล้วเดี๋ยว จะนะคะจบคลิปนี้นะคะแปดนาทีนะคะเพื่อนๆคลิปนี้มีชื่อว่าแหลมกระทิงนะคะพาเพื่อนๆบุก ยังแหลมกระทิงนะคะเคเคบุกถึงแหลมกระทิงนะคะวันนี้พาเพื่อนๆมาบุกกันนะคะที่แหลมกระทิงเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดนะคะด้านล่างนะคะเพื่อนๆคลิปนี้เคเคคิดว่าจะสร้างความเพลิดเพลินและก็ความบันเทิงให้กับท่านนะคะไม่มากก็น้อยนะคะแหลมกระทิงนะคะเพื่อนๆที่ต้องการเดินทางมาเที่ยวภูเก็ตนะคะก็อย่าลืมนะคะ มาเที่ยวนะคะหาดในหาน แหลมกระทิงนะคะมาหาดในหานมาเที่ยวหาดในหานแหลมกระทิงแล้วก็แหลมพรหมเทพนะคะอยู่ติดกันนะคะเพื่อนๆอยู่ติดกัน วันนี้เคเคคิดว่านะเพื่อนๆอาจจะมีความสุขนะคะไม่มากก็น้อยนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะคลิปนี้ต้องขออนุญาตเพื่อนๆนะคะขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะขอให้เพื่อนๆนะคะมีความสุขในการรับชมบ๊ายบาย